เคยไหม รู้สึกเหมือนชีวิตมันติดอยู่ที่เดิม เหมือนเดินวนอยู่ในซอยแคบๆ ที่หาทางออกไม่เจอ นั่นแหละคือเรื่องราวของเหรียญนำโชคที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ ในสลัมแห่งหนึ่ง มีเด็กชายชื่อราจู เขากำลังง่วนกับการตามหาเหรียญ ไม่ใช่แค่เหรียญอะไรก็ได้ แต่เป็นเหรียญที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ดวงตาของราจูฉายแววแห่งความหวัง ผสมกับความสิ้นหวังที่กัดกินหัวใจ แล้วสายตาของเขาก็สะดุดกับอะไรบางอย่าง เหรียญ เหรียญที่เปล่งประกายเจิดจ้า ราวกับมีเวทมนต์ซ่อนอยู่ ราจูหยิบเหรียญนั้นขึ้นมา และทันใดนั้นเอง เงินทองที่เขามีอยู่ก็เพิ่มเป็นสองเท่า เหลือเชื่อใช่ไหมล่ะ ราจูแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เขาตัดสินใจที่จะใช้เหรียญนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองซะ วันต่อมา ราจูเริ่มสะสมทุกอย่างที่เคยอยากได้ รถยนต์หรู บ้านหลังใหญ่ เสื้อผ้าแบรนด์เนม ทรัพย์สมบัติของเขาเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ แต่แปลก ทำไมใบหน้าของราจูถึงเต็มไปด้วยความโลภ ทำไมความสุขที่แท้จริงถึงหายไป แล้ววันหนึ่ง ราจูก็เริ่มตระหนักถึงความผิดพลาดของตัวเอง เงินทองมากมาย แต่ความสุขมันอยู่ตรงไหนกัน เขาเริ่มแบ่งปันทรัพย์สมบัติของตัวเองให้กับคนที่ยากไร้ มอบความช่วยเหลือให้กับคนที่ต้องการ และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เหรียญนำโชคกลับมาเปล่งประกายอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แววตาของราจูเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เกิดจากการให้ การให้คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นี่คือวลีที่ราจูได้เรียนรู้ และผมอยากให้ทุกคนจำไว้ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง แต่อยู่ที่การแบ่งปัน อยู่ที่การช่วยเหลือผู้อื่น แล้วคุณล่ะ เคยสัมผัสความสุขจากการให้บ้างหรือยัง?